สวัสดีครับ อยู่กับผมเต Just A Golf นะครับในช่วง Just a Taste Rating Zone ครับ วันนี้เราก็มาให้คะแนนไม้ที่ได้ลองกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับรอบนี้ไม้ที่ได้ไปลองกันมาเป็นตัวล่าสุดที่ออกมาของ PRGR ครับ เป็นชุดเหล็ก PRGR ศูนย์สี่ ก็คือจะเรียกว่าเป็นตัวเบอร์สี่ก็ได้ครับ PRGR ศูนย์สี่ PRGR สี่นะฮะก็คือในซีรีส์เหล็กของ PRGR เนี่ยมันมีตั้งแต่ศูนย์จนถึงห้าเนาะก็เจ้าตัวสี่นี่ก็จะอยู่ระหว่างสามกับห้านะครับเจ้าตัวเบอร์ศูนย์เป็น blade นะครับไม่มีขายในเมืองไทยต้องบินไปเอาที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเทปที่ทำต่อจากนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สาม ห้านะครับเพราะว่าสี่ทำแล้วนะตอนนี้ก็คือตัวสี่ที่เราดูกันอยู่ สำหรับเจ้าตัวเบอร์สี่รอบนี้ที่ PRGR ทำออกมานะครับตอนแรกก็ดูไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำออกมาทำไมเพราะเบอร์สามกับเบอร์ห้ามันเป็นทรงนี้อยู่แล้ว แต่พอเมื่อได้ใช้ชีวิตอยู่กับมันสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ลองตีมันจริงๆจังๆ ศึกษาการดีไซน์ของเขาแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวนี้ทำออกมา อยู่ในลักษณะการตอบโจทย์ของคนที่ ต้องการไม้ ตีง่าย จริงๆ group target น่าจะออกมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หรือมือปานกลางที่อยากจะเล่นไม้ golf ที่ไม่ใช่ไม้แบบ strong loft จ๋าๆขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ต้องการ look ที่ดูเป็น tour caliber อะไรขนาดนั้น ต้องการไม้ที่ตีง่ายๆ สบายๆ เป็นมิตร แล้วก็มี ในเรื่องของก้านที่เป็นเหล็ก ให้เลือกใช้ นะ เพราะว่าเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งมันจะไม่มีก้านเหล็กให้ใช้นะครับ มันจะเป็นก้านกราไฟต์ standard เลย นะ แต่ว่าก็เจ้าตัวนี้ทำออกมามีก้านเหล็กกับก้านกราไฟต์ให้เลือกใช้นะครับ เพราะยังไงก็แล้วแต่คุณชอบแล้วกัน แต่ขออนุญาตบอกก่อนแล้วกันว่า ผมได้ test ตัวที่เป็นก้านเหล็กนะครับ โอเค เทคโนโลยีหลักๆก็จะมีเรื่องของ oval cavity design oval cavity design คือรายการดีไซน์ cavity back ให้เป็นลักษณะวงรีนะ แล้วก็จะทำให้ทรงของไม้ทั้งหมดมันโค้งมนและเรียบเนียนมาก มันจะไม่มีรอยต่อเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว ศูนย์สี่ ตัวนี้ หลายๆคนบอกว่ารอยต่อตรงไหน คือถ้าเป็นเหล็กที่เป็น cavity back จริงๆ เจ้าตัว สี่ เนี่ย มันเป็น pocket cavity นะ ถามว่ามันเป็น pocket cavity เพราะมันมีช่องว่างอยู่ด้านใน เหมือนกัน แต่ไม่ได้เป็น inner cavity ที่เป็นลักษณะแบบ เหมือนหัวไม้ ไม่ใช่ มันเป็น pocket cavity มันเป็น cavity back แบบ ที่มีช่องด้านในนะครับ ก็ไอ้เจ้าตัว oval design เนี่ยก็มาดีไซน์ตัว body มันหรือโครงมันให้สามารถดึง ซี จี ไปข้างหลังและต่ำได้นะครับ เพื่อว่าหน้าไม้จะได้ไม่สะบัด แล้วก็สามารถ shape shot ได้ในระดับหนึ่ง เพราะตัว offset ก็ไม่ได้มากนะ แล้วก็การที่ดีไซน์แบบนี้ เวลาเราดูจาก top line หรือดูจากรอบข้างลงมา เราจะดูแล้วรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้เหมือนเหล็ก ที่ โหดร้าย มันเป็นเหล็กสวยงามคลาสสิกคลาสสิก classy classy หน่อย แล้วก็อย่างที่บอกครับ คราวนี้เข้าใจแล้วว่าทำออกมาตอบโจทย์คนที่ต้องการไม้ตีง่าย แต่ฉันไม่ได้ต้องการ strong หรอกจ๋าแบบโอ้ strong แบบ strong strong เนี่ยฉันไม่เอา ตัวนี้มันจะอยู่กลางๆครับไม่ได้ไม่ได้ไปทางง่ายจ๋าแล้วก็ไม่ได้ไปทางทัวร์ขนาดนั้น มันจะอยู่สบายๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่ อยู่ตรงกลางระหว่าง สาม กับ สาม กับ ห้า เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เบาสบายเท่า ห้า แล้วก็ไม่ได้เป็นลักษณะทรงทัวร์เหมือนเจ้าตัวเบอร์ สาม นะสำหรับเจ้าตัวเบอร์ สี่ นะ ก็เทคโนโลยีต่อมานอกจาก Oval Design ที่ทำให้ Center Gravity หรือจุด ซี จี มันต่ำแล้วมันก็มาข้างหลังมากแล้วเนี่ย เพื่อเพิ่มค่าแรงเฉื่อยหรือ เอ็ม โอ ไอ แล้วเนี่ยนะ มันก็จะมีเรื่องของสิ่งที่เขาเรียกว่าการดีไซน์แบบ Gravity Design ของเขาก็ที่บอกครับ มันจะเป็น สอง ชิ้นแล้วมาประกบกัน สอง ชิ้นนี้มาประกบคือเป็นตัว body ตัว body นั่นเป็น forge นะ เป็น carbon steel forge ที่มีการเซาะร่องตรงด้านล่าง ตรงช่วง อ่า ถ้าเป็นหน้าไม้จะด้านล่าง ตรงเกือบเกือบ leading edge แล้วเนี่ย จะมีการเซาะร่องไว้อยู่ ส่วนหน้าไม้ก็จะเป็นหน้าไม้ที่ทำจากตัว อ่า nickel chrome molybdenum นะครับ ก็คือเด้งดึงแน่นอน หลายๆคนจะรู้จัก molybdenum กันแล้วว่าเด้งดึงขนาดไหนนะครับ มันก็อารมณ์แบบ chromoly molybdenum พวกพวกนี้พวกเหล็กที่แบบ นิ่มนิ่มเด้งเด้ง มีอ่า flexible สูงสูงเอามาช่วยตัวนี้นะจ๊ะ แล้วก็หลังหน้าไม้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า back face groove อยู่ back face groove คืออะไร คือจะทำหน้าที่เวลาที่มันมาประกบพร้อมกับเจ้าตัวไอ้ โครง body มันแล้วเนี่ย มันจะมีช่องว่างกับ groove ตรงเนี้ย มันจะทำให้เวลาคุณตีโดนต่ำกว่าจุด sweet spot มันจะมี speed เด้งช่วยนิดหนึ่งอ่า อารมณ์การดีไซน์คล้ายๆ ไอ้เจ้าตัว fairway ที่เขามีไอ้ตรง เว้าเข้าไปครับ ตรงนั้นอ่ะเหมือนกัน เจ้าตัวนั้นมันก็เหมือนกัน มันจะมีไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงฐานด้านล่างเนี่ย ด้านในเนี่ยเอาไว้สำหรับ สร้าง speed เวลาที่เราตีไม่เข้า Impact หรือว่าตีตกมาอยู่ต่ำๆหน่อย มันจะคล้ายๆเจ้าตัว slash groove ของทาง fairway นั่นเองครับผม ลักษณะคล้ายๆกัน แล้วก็พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บการดีไซน์ก็สามารถดึง ซี จี ลงมาได้ต่ำเพิ่ม ไม่ใช่ ซี จี เอ่อ ซี จี ลงมาได้ต่ำเพิ่มทำให้ sweet spot มันต่ำลงมาด้วย นะครับ ก็โอเค เอ่อ look ข้างบนจะดูเป็นกลมๆมนๆนะ จะดูเป็นเหล็กแบบ ยุคที่ classy classy หน่อย อ่า ถ้าเทียบเป็นแบรนด์อื่นๆ มันก็จะเป็นประมาณแบบพวก ตัวทัวร์ยุคกลางๆ ยุคแรกๆ ยุคพวก สองพัน กลางๆ ขึ้นมาจนถึงประมาณ สองพันแปด ที่ตัวทัวร์มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเหลี่ยมสันตัดเท่าไหร่ จะเป็นลักษณะ curve สวยๆ curve มนๆ นะฮะ ก็เป็นลักษณะสไตล์ classy classy ดี ตีสบายๆ นะครับ โดยที่ว่าอย่างที่บอกว่า มันเป็นสอง mat มันจะเป็นตัว chrome molybdenum มันเป็นหน้าไม้ แล้วก็มีโครงที่เป็น carbon steel forge เพราะฉะนั้น ไม่ต้องตกใจถ้าคุณตีเหล็ก forged แล้วคุณจะรู้สึก feel ที่มันไม่เหมือนเหล็ก forged ปกติ เหล็ก forged ปกติ feel คือนุ่มแน่น แบบขนมปังต่อยขนมปังต่อยขนมชั้นเงี้ยนุ่มไม่ใช่ขนมชั้นขนมชั้นไม่ได้นั้นต่อยขนมปังเงี้ยขนมปังก้อนใหญ่ๆ sourdough ก้อนใหญ่ๆ rocket churros ก้อนใหญ่ๆขนมปังเยอรมันนะครับต่อยไปแล้วเด้งกลับอย่างเงี้ยนั่นคือการตีเหล็ก forged ที่อธิบายเข้าใจง่ายๆนะแล้วก็การที่คุณโดนขว้างอัดโดยลูกบาสเกตบอลนั่นก็คือการที่เราความรู้สึกเวลาเราตีเหล็ก forged ง่ายๆนะครับ แต่เจ้าตัวนี้จะใช้คำว่ามันจะมี feel ใหม่ที่เกิดขึ้นสำหรับตัวผมผมขอนิยามมันว่าโมจิโมจิ feel คำว่าโมจิโมจิ feel คืออะไรคือเวลาเราตีเข้าไป Impact ปุ๊บ เรารู้สึกว่าหน้ามันเด้ง แต่มันไม่ได้เด้งออกไปเลย มันจะมีความรู้สึกโฮหน้าไม้นานหน่อย เหมือนกับโมจิที่เราต่อยแล้วมันเด้งแต่เวลาเราดึงมือออกมา ไอตัวโมจิมันจะติดออกมาด้วยมันไม่เหมือนขนมปังขนมชั้นที่ต่อยบี้ไปแล้วดึงออกมาไม่มีไม่มีไม่มีตัวแป้งติดมาด้วยไอ้ตัวนี้มันจะยืดออกมาเหมือนกันทำให้เวลาเราตีเราจะรู้สึกถึง การที่บอลเข้าไปแล้วติดหน้าไม้ขึ้นนิดนึงอันนี้ส่วนตัวนะหลายๆคนต้องไปลองนะครับว่ารู้สึกเช่นเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็พอมันติดนิดนึงเนี่ยเราก็จะมีความมั่นใจในการตีและคิดว่าลูกนี้มี spin ที่สามารถโฮกรีนได้ต่อให้มันจะเป็นเหล็กที่ค่อนข้างจะ strong loft หน่อยนึงไม่ได้ strong มากขนาดนั้นเหล็กเจ็ด loft ยี่สิบแปด ก็โอเคก็ไม่ได้ strong เท่าเหล็กเจ็ด loft ยี่สิบหกมีสององศานะก็เป็นประมาณเหล็กหกแทนแล้วกันก็ใช้ทฤษฎีปั๊มเบอร์เลื่อนเหมือนกันนะฮะก็เหล็กแปดไปเป็นเหล็กเจ็ดชาวบ้านเขาเหล็กเจ็ดก็เป็นเหล็กหกชาวบ้านเขาประมาณนี้นะครับก็ทำให้เจ้าตัวนี้ผมว่าออกมาได้ค่อนข้างจะผมไม่อยากใช้คำว่ากลมกล่อมนะ ผมอยากจะใช้คำว่า มัน มันยุ่นยุ่นโมจิโมจินุ่มๆยุ่นยุ่นดี มัน ถามว่ากลมกล่อมไหมเนื่องจากสเปคก้านที่ติดมามันเลยทำให้ดูไม่ค่อยกลมเท่าไหร่สำหรับสำหรับตัวผมนะสเปคก้านที่ติดมา grip ที่ติดมาถ้าผมถ้าผมแต่งผมจะเพิ่มเพิ่มพัน grip เพิ่มนิดนึงให้มันพอดีมือนิดนึงแล้วก็ก้านที่ที่ใส่ตัวนี้ถ้าคุณอยากจะแต่งจริงๆผมแนะนำให้ไปดูพวก อ่าถ้าจะสายซิ่งนะจะสายซิ่งจริงๆจังๆเลยนะแต่อยากใช้ตัวเนี้ยเพราะมันตีง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ strong loft จนเกินไปเนี่ย ผมอยากจะให้ไปดูก้านตระกูล ไอ โอ ของ Project X หรือ พี เอ็กซ์ ไอ ของ Project X มาใส่นะครับส่วนถ้าเป็น Dynamic Go เนี่ยก็แนะนำเป็นประมาณตัวหนึ่งร้อยห้าหรือว่าหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้าช่วงเนี้ย คุณเอามาใส่ได้เลย Effecting ดีจัดจัดอยากจะบอกถ้าวันนั้นแอบถอดจากไม่มีใครได้ยินนะแอบถอดจากของของที่โปเกียวให้มาให้มาให้มา test แล้วให้มาอยู่ด้วยประมาณสองอาทิตย์เนี่ยสองสามอาทิตย์เนี่ยถอดแล้วไปใส่ก้านอื่นได้เนี่ยผมว่า effective สูงมาก นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะ custom custom ได้กับโปรเกียร์นะครับแต่ว่าจะรอของนิดนึง แต่พูดมาถึงเจ้าตัวสเปคที่เราได้มาก่อนก็คือเจ้าตัวสเปคสามเวอร์ชันสองก็คือไอตัว เอ็น เอส Pro ประมาณ เก้าห้าศูนย์นี่แหละ feel ดีดีๆตามระเบียบเพราะก้านมันเบา แต่สำหรับคนที่ใช้ตัวนี้ อย่างที่บอกครับว่ามือใหม่ใช้ได้ ผู้หญิงที่ต้องการใช้ไม้ผู้ชาย แต่ไม่ได้ต้องการใช้ไม้ผู้ชายใบใหญ่มากๆเทอะทะเจ้าตัวนี้ได้ เจ้าตัวนี้มันจะอยู่ตรงกลางครับ มันจะเสียบเข้าไปตรงกลาง มันจะไม่ได้ดูเทอะทะ ไม่ได้ดูอะไร ดูมนดูสวยงาม ไม่ได้ดู compact มาก แต่ไม่ได้ดูบาน ไม่ได้ดูบานตะเขือบตะไคร่ขนาดนั้นนะฮะ พอใส่ก้านที่บอกไปเบาตีง่าย ตีสบาย เทคนิคที่ผมแนะนำสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วมาใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เข้าบอลแบบ อ่า ไม่ต้องคุณคิดว่าตีเหล็กต้อง hit down hit down hit down ไม่จำเป็นเลยตัวนี้ sweep เข้าอย่างเดียว ตีสบายสบายเลย ไม่ไม่อาจจะไม่ได้ feel ปิ๊งปังเหมือนกับไฮบริดของเขานะ แล้วก็ไม่ได้เหมือนกับเหล็กตัว Hollow Design ที่มีความแบบ ดีดีดิ้ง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 แบบเหมือนตีไฮบริดตลอดเวลาไม่ใช่นะเจ้าตัวนี้ความรู้สึกแน่นกว่านะครับ ความรู้สึกแน่นกว่า อาจจะมีช่วงตรงข้างล่างที่ดูเหมือนจะเป็น hol เอ่อ inner cavity design แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ป๊อกแป๊กไม่ได้ป๊อกแป๊กเสียงดีแน่นดี แล้วก็อย่างที่บอกครับอ่าลักษณะ drop แล้ว turn ใส่เต็มเต็ม shallow เข้าแน่นๆ drop turn ใส่ drop turn ใส่เจ้าตัวนี้ทำระยะได้ดีมากอ่าผมไม่ได้บอกว่าเหล็กเจ็ดของมันผมตีได้สองร้อยนะ แต่คือมันก็ไปตกอยู่ประมาณกรีนร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบแถวๆนั้นนะครับ หลังกรีนทางนั้นอ่ะก่อนถึงรั้วของโพธาลัยอยู่เหมือนกันนะอ่า shape shot ได้ดีมาก ซึ่งปกติเหล็กสไตล์นี้ใบขนาดนี้การที่มีออฟเซ็ตประมาณนี้จะ shape shot ลำบาก หน่อยหนึ่งต้องชัดเจนแต่เจ้าตัวนี้ shape shot ได้ง่ายมากเลยครับ อาจจะเป็นด้วยก้านที่เขาให้มาด้วยแหละ มันก็เลย shape shot ได้แบบง่ายระดับหนึ่ง แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นก้านที่มีน้ำหนักมากหน่อย มันจะ shape shot แล้วคือมันแน่นกว่านี้เยอะเลยนะครับ อ่า เจ้าตัวนี้ผมก็อยากจะบอกว่ามันมีห้าถึง gap wedge แต่มันปั๊มเบอร์ไล่ขึ้นนะนะ อืม ก็ก็ตามเข้าใจห้าถึง gap wedge ก็โอเค ถือว่าเป็นเหล็กที่ strong lob ทำออกมาได้ดี ไม่ป๊อกแป๊ก ไม่เละเทะ แบบว่าเป็น strong lob จ๋าๆตีแล้วแป๊ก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 เงี้ยไม่ไม่ใช่เจ้าตัวนี้เป็น strong lob ที่ feel แน่นและนุ่มอย่างที่บอกโมจิโมจิ feel นุ่มหนึบอ่านุ่มหนึบเกาะน้ำไม้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง spin เหินตกอยู่แน่นอนโยนแล้วลองโยนแล้วลองอะไรแล้วเล่นลูกแปลกๆตี พยายามตี stinger กับมันก็ติดง่ายด้วยนะ เพราะว่ามันชันมากมันตี stinger ติดง่ายมากๆ ถ้าเราไม่ได้อัดแรงเข้าไปนะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ ไม่ชอบเลย ก็คือเรื่องก้านครับ เรื่องก้านที่ติดมามันเป็นสเปคเบา ต้องยอมรับต้องยอมรับนะว่าสเปคเบา สเปคเบาพอสมควร ก็ที่ติดมาแล้วใช้ได้เลยก็จะมีอยู่ สอง ตัวอย่างที่บอกครับ เอ็น เอส Pro เอ่อ Steel Spec เวอร์ชันสอง ของเขา Spec สาม นะ แล้วก็เจ้าตัว เอ็ม ซี ไอ ของ Fujikura ที่เขาติดมาให้ ดีทั้งสองตัว แต่มันเบาไปสำหรับผมยังไงก็ไปลองดูก่อนนะครับ ว่าคุณชอบหรือเปล่า แต่ก็แนะนำว่าถ้าคุณชอบ แล้วอยากจะได้ก้านที่มันหนักกว่านี้คุณก็สั่ง custom กับเขาไปเลย ก็ได้แต่รอของนิดนึงนะครับผมแต่ว่างานประกอบเนียนๆกริบอยากจะบอกว่าเนียนมากนะฮะสีสัน ดูเป็น chrome satin เล็กๆ ดูไม่ได้สะท้อนสายตาอะไรมาก ช่วงที่เขาทำเรื่อง groove ก็ จำได้ว่าเพิ่มมาจากเดิมนิดนึง เพิ่มมาประมาณเส้นหนึ่ง แล้วก็ top line ข้างบนที่เราเห็นน่ะ <coughs> มันก็จะดูแบบ มนมนเรียบๆ ดูเป็นเหมือนเหล็ก blade ยุคก่อน คือเหล็ก blade ยุคที่มีออฟเซ็ตแล้ว toe ข้างบนตัวตัวเหล็กมันจะหนาๆ อืม เหมือนอย่างนั้นอะ top line ด้านบนเหมือนลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น ไปย้อนไปยุคเก่าๆ ที่ทุกอย่างกลมมนแล้วก็หนานิดนึงนะครับ ไม่ได้บางมาก ก็อย่างที่บอกว่ามันไอตรงช่วงที่มันเหมือนเหล็ก blade คือตรงช่วง ช่วงเส้นเส้นที่กั้น groove ตรงจากปลายใบจนถึงคอไม้ตรงนั้นจะดูเหมือน blade นิดนึง แต่โดยรวมทั้งหมดดูแล้วมันก็อย่างที่บอกครับเหมือน cavity back สมัยปี สองพัน จนถึง สองพันแปด ช่วงนั้น ช่วงที่ cavity back กำลังดังๆยังไม่ hollow ยังไม่มีอย่างเงี้ย นะ ก็ <coughs> ไปลองดูไปลองดูไปลองดู แต่จะบอกว่าอ่าของดีของดี shallow เข้าใส่อัดเต็มๆโดนเต็มๆทุกโลก ไม่มีไม่ลอยนะครับตีต่ำได้ แต่ก็ต้องอ่าเทคนิคมันนิดนึงนะครับ shape shot ได้อย่างดีแน่นอนไม่ต้องห่วง ตี draw เป็น draw ตี fade เป็น fade ตีพุ่งเป็นพุ่งอ่าตี push เป็น push ตีอ่า pull เป็น pull ตี hook ตีอะไรสั่งได้ดั่งใจ โดยที่ว่ามัน ไม่ได้ต้องไปใช้เหล็กที่ โปรจ๋าๆแล้วตัวนี้สั่งได้เลยนะครับ สั่งได้เลย ไม่ต้องชัดเจนมากก็ได้ ไม่ต้องใช้กำลังมากก็ได้ก็สั่งก็ติดแล้วนะครับ โอเค โดยทั้งหมดทั้งมวลที่รวมกันมาทั้งหมดนี้สำหรับเจ้าตัว Pro Gear ศูนย์ สี่ นี้ ผมขออนุญาตให้คะแนนเตพอยต์อยู่ที่ แปดจุดห้า คะแนนครับ สาเหตุที่ให้ แปดจุดห้า ก็บอกเลยว่าถ้ามองจากมุม ของทาง นัก golf หญิงที่อยากตีไม้ผู้ชาย นัก golf ผู้ชายที่อยากตีไม้ง่ายๆ สบายๆนะ นัก golf ที่อยากตีเหล็ก look โปรแต่ใบใหญ่หน่อยอ่า นักลุกโปรนี่คือไม่ใช่ไม่ใช่ลุกโปรแบบเหมือนโปร touring ที่เป็นตัวเบอร์สามนะ อ่าอันนี้คือลุกโปรแบบยุคโปรคลาสสิกอ่ายุคคลาสสิก ย้อนกลับไปหน่อยๆ เช่นพวกตระกูล ยุคเจ็ดถ้าเป็นไทยเลสก็เจ็ดหนึ่งศูนย์อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกยุคปีประมาณสองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบพวกที่แบบ curve สวยๆเนี่ยตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็แล้วก็มือใหม่ที่อยากได้เหล็กที่ไม่ช่วยเหลือจนเกินไป เอาไว้พัฒนาฝีมือบ้างเจ้าตัวนี้ก็ทำได้ครับผม ก็อย่างที่บอกครับยังไงก็ไปลองกันดูก่อนนะ เพราะว่า อืม ผมไม่มั่นใจว่า คุณถ้าลองเทียบกันในหลาย ๆ เบอร์ แล้วคุณจะชอบเบอร์ไหนกันมาก แต่สำหรับเบอร์สี่ผมบอกเลยว่า เป็นตัวที่โปรเกียร์เขาทำออกมาใหม่ ล่าสุดใน category เหล็กของเขาตอนนี้นะครับ ก็ลองไปดูก่อนลองไปดูคะแนนตามที่ให้นะฮะ ส่วนไอพี่น้องมันที่เหลือเดี๋ยวจะทำตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้น ตามใจได้เลยนะครับ เตรียมใจรอได้เลยสำหรับแฟนๆโปรเกียนนะสำหรับรอบนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมานะฮะคะแนนก็ตามที่บอกนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือฟังแล้วงงอะไรยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะฮะผมพูดคุยตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าอันไหนมันขึ้นมาก็จะจะตอบเลย ถ้าไหนไม่ขึ้นมาก็รอนิดนึงเผื่อมันเด้งขึ้นมาเราจะได้คุยกันนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย แล้วก็เรื่องของ Donate เรื่องของ อ่าเขาเรียกอะไรนะ Membership มีอยู่นะครับ เอาไว้ช่วยพัฒนาช่องกันขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครแล้วก็ ไปสมัครได้ดูด้านล่างเลยครับ ดูตรงปุ่มแล้วก็ดูได้ได้เลยนะครับ ผมว่ามีเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ code ให้ด้วย <laughs> donate กันได้นะจ๊ะขอบคุณนะครับอ่าแล้วก็เรื่องของ Open Chat แต่ก่อนจะไป Open Chat เอ่อตัว Facebook Page สามารถ call หากันได้แล้ว ถ้ามีอะไร call ทาง Facebook ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะคุยกับผม call ทาง Facebook ได้นะ หรือ call ทาง ไลน์ ก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นใน Open Chat นะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ Open Chat ให้ Open Chat นี่ก็จะ เป็นมีไลฟ์สด live talk กันอยู่ในแต่ละวันนะครับ อ่า เดี๋ยวจะขึ้นเตือนในนั้นจะแจ้งในนั้น แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับพรรคพวกในนั้นเยอะ พี่ๆน้องๆในนั้นเยอะ ถามถามคุยกันอะไรเฮฮาปาร์ตี้ได้หมดเลยนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio ครับ ผมยังจัดอยู่ครับ Golf Trip เก้าโมงถึงสิบโมง ก็ไม่รู้ว่ายังไงจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ก็ยังจัดอยู่นะจ๊ะ ถ้ายังไงก็จะฟังย้อนหลังหรืออะไรก็เชิญได้เลยนะครับผมที่ YouTube ของเขาแหละนะ ก็ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วล่ะ โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะฮะสำหรับรอบนี้ก็ตามที่บอกไปถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย